สวัสดีค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนรายงาน โครงงาน รายงานก็คือการทำเป็นรูปเล่มถูกไหมคะ แต่การเขียนรายงาน โครงงานจะต้องมีทั้งรูปเล่มที่เป็นตัวหนังสือลายลักษณ์อักษร และตัวอะไรคะ ตัวชิ้นงานนั่นเอง ทันไหมในหนังสือหลักภาษาหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เอามาดูโครงงานหมายถึงอะไร โครงงานหมายถึงกระบวนการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเป็นผู้ลงมือปฏิบัติอย่างเป็นระบบ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนศึกษาค้นคว้าปฏิบัติกิจกรรมตามความสนใจความถนัดความสามารถของตัวเอง มีการศึกษาค้นคว้าทดลองโดยมีครูผู้สอนที่เชี่ยวชาญให้คำปรึกษานั่นเอง ตั้งแต่การเลือกหัวข้อการวางแผนการดำเนินงานตลอดจนการนำเสนอชิ้นงาน ซึ่งในการจัดทำโครงงานทำได้ทุกระดับชั้น อาจทำให้โครงงานนั้นอาจจะเป็นได้ทั้งเป็นกลุ่มหรือเป็นรายบุคคลก็ได้ วัตถุประสงค์ของการเขียนโครงงานมีดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้ได้ใช้ความรู้ทักษะประสบการณ์การแสวงหาความรู้และข้อมูลต่างๆจากแหล่งการเรียนรู้ แหล่งการเรียนรู้คือที่ไหน หนังสือที่ไหนอีก ห้องสมุดอินเทอร์เน็ต Google วารสารนิตยสาร ถามว่าแล้วการที่เราไปซักถามผู้ที่มีความรู้อะเป็นข้อมูลไหม เป็น เป็นนะคะ ต่อไป สอง เพื่อให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ความรับผิดชอบในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ถ้าทำงานกลุ่มความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เขาใช้คำว่าริเริ่มสร้างสรรค์แต่ไม่ใช่ริเริ่มแตกหักนะ ฉะนั้นในการทำงานกลุ่มมันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้คือ ถ้าใครคนไหนทำงานแล้วให้ความร่วมมือกับเพื่อนเพื่อนก็อยากดึงเข้ากลุ่ม แต่ถ้าเกิดทำแล้วคนไหนไม่ให้ความสำคัญเลย เป็นยังไงเพื่อนอยากเอาไหม เออ เพื่อนก็ไม่อยากให้เข้ากลุ่มด้วย สาม เพื่อให้ใช้กระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นโครงงานชิ้นงานส่วนมากจะเป็นงานทางวิทยาศาสตร์เพื่อเป็นการทดอะไรคะ ทดลอง แล้วการทดลองนั้นสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม
ได้
ได้ ถ้าโดยปกตินักเรียนไม่ติดโควิด นักเรียนอาจจะได้ทำไฟ อาจจะต้องผสมสาร เห็นไหมเนี่ยรอยฝาห้องรุ่นพี่ ม.สาม รุ่นสอง ทำระเบิดไว้ นะคะ ทดลองกันอยู่ตรงเนี้ย จะถึงงานวิทยาศาสตร์ เอาสารมาผสม เอาบีกเกอร์มาใส่ผสมกันอย่างดี ผลสุดท้ายจุดไฟแช็กบุ๊บ หมดเลย เนี่ยไอ้สีที่ที่เป็นคราบๆเนี่ยมาทาให้เขาใหม่นะเนี่ย มาทาให้โรงเรียนใหม่ เพราะว่ามันเป็นรอยไหม้หมดเลย ห้องนี้มีอาถรรพ์อยู่นะเนี่ยเห็นไหมน่ะรอยยังอยู่ นะคะฉะนั้นในการทดลองเขาบอกแล้วว่าต้องมีอะไรมีคุณครูหรือมีผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลและควบคุมนั่นเอง ต่อไปข้อที่สี่เพื่อให้มีความรู้ในเนื้อหาวิชาการต่างๆอย่างลึกซึ้ง ถ้าจะทำงานชิ้นหนึ่งทดลองชิ้นหนึ่งแล้วไม่ศึกษาข้อมูลนี่งานสำเร็จไหม และโครงงานจะออกมาเป็นรูปร่างไหมเป็นชิ้นไหม ไม่นะคะโครงงานประกอบไปด้วยกี่ประเภท กี่ประเภทคะ สี่ประเภทประเภทที่หนึ่งคือ โครงงานประเภทสำรวจสำรวจแล้วต้องมีอะไรมีเป็นกราฟมีเป็นสถิติถูกไหมมีเป็นแผนภูมิอธิบายเนื้อหาให้ชัดเจน โครงงานที่สองคือประเภทการทดลอง ง่ายๆสบู่ เจลต่างๆที่นักเรียนทำมาก่อนหน้านี้เคยทำยัง เคยทำแล้วสามโครงงานประเภทสิ่งประดิษฐ์ครูใหม่ก็พาทำแล้ว ย้อมผ้า ใช่ไหม ทำหมวกทำหมอนเป็นโครงงานไหมคะเป็น สี่โครงงานประเภทพัฒนาผลงานเช่นการเกษตร ถูกไหมทำอะไรอีกไปปลูกผักสวนครัวทำอาหารเราทำกันมาหมดหรือยัง หมดแล้วเนาะต่อไป ขั้นตอนการทำโครงงานหนึ่งกำหนดเป้าหมายของการทำโครงงานสองออกแบบโครงงานหลายๆรูปแบบให้สอดคล้องกับเป้าหมาย สาม เลือกเรื่องที่จะทำโครงงาน เรื่องที่ทำต้องเป็นเรื่องที่เราอะไรคะ สนใจแล้วก็ถนัดจำไว้เลยในหัวข้อนี้การเลือกหัวข้อโครงงานคือต้องเป็นข้อที่เราสนใจแล้วก็ถนัดแล้วสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้นะคะต่อไปสี่การวางแผนการทำงาน การวางแผนการทำงานก็ขึ้นอยู่กับ สมาชิกของกลุ่มตัวเองนั่นเองที่ทำงานและจะต้องมีการวางระบบใครเป็นหัวหน้าเป็นกรรมการใครเป็นเลขาใครไปซื้ออุปกรณ์ใครไปหาข้อมูลใครเป็นคนจัดทำรูปเล่ม ใครจะเป็นคนจัดทำชิ้นงานใครเป็นคนทดลองต้องแบ่งไหมคะ แบ่ง ต่อไปข้อที่ห้าเขาโครงโครงงาน ยากไหมเขาโครงโครงงาน ก็เป็นโครงงานเป็นรายงานธรรมดานั่นเอง นะคะ เขาโครงโครงงานประกอบไปด้วยอะไรบ้างล่ะ ชื่อโครงการสอง ชื่อทำโครงการสาม
ศึกษา
เออชื่อที่ปรึกษาสี่
ที่มาและความสำคัญ
ที่มาและความสำคัญห้า
วัตถุประสงค์
วัตถุประสงค์หก
สมมติฐานถ้ามี
อ่าสมมุติฐานสมมุติฐานคืออะไรคือการที่เรามีการคาดคะเนล่วงหน้า เช่น เมื่อทำสบู่ชิ้นนี้แล้ว สามารถดับขี้เต่าได้จริงๆเราก็มีการคาดคะเนว่าเต่าของเพื่อนนั้นจะไม่มีการบินล่อนห้องอีกเด็ดขาด ถูกไหมคะแต่ เมื่อเราทดลองแล้วนำมาใช้เต่าหายจริงแต่เพื่อนจะต้องไม่มีผลกระทบ ไม่ใช่ว่าไม่มีไม่มีกินไม่มีกินเนี่ยมันต้องคาดคะเนไว้อยู่แล้วคาดหวังอยู่แล้ว แต่เพื่อนจะต้องไม่ได้รับการอันตรายถูกไหมคะเออหรือมีการแพ้ไม่ใช่ใช้ไปกินเต่าหายโอ้โหรักแร้บานแดงกล่ำกัดหนองไหวไหม แค่นึกสยิวแล้วอันนี้แค่รักแร้นะถ้าไปเจอส่วนอื่นโอ้โห my god หน้าหน้าโยหน้า หน้าอันตอนนี้นี่ไอโยชอบคิดไกลอยู่เรื่อยเลย นักจินตนาการนะคะไม่ไหวเลยต่อไปข้อที่เจ็ดคืออะไรลูก วิธีการดำเนินงานวิธีการดำเนินงานก็คือขั้นตอนของหนูนั่นแหละตั้งแต่เริ่มต้นของการทำโครงงานหรือการทำรายงานตั้งแต่ต้นจน จบต่อไปแผนกำหนดการปฏิบัติงานก็คือขึ้นอยู่กับว่าหนูจะวางว่าหนูจะเริ่มประชุมกันวันไหนเขียนโครงงานวันไหนไปศึกษาข้อมูลวันไหน ไปทำการทดลองวันไหนไปซื้ออุปกรณ์วันไหนก็คือการกำหนดวันลงที่เราปฏิบัติงานนั่นเองยากไหม ไม่ยากเงียบกริบหลับหมดแล้วต่อไปข้อเก้า ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ เต่าของเพื่อนนั้นจะไม่มีการบินรอบห้อง ก็คือผลที่เราสามารถนำมาใช้ได้ จริงนั่นเองชัดไหมชัดนะ ข้อที่หกโอ้โทษทีข้อที่สิบเอกสารอ้างอิงก็บอกอยู่แล้วนะคะต่อไปข้อที่หกใหญ่ให้เราทำอะไร
ลงมือทำโครง
ลงมือทำข้อที่เจ็ด
การเขียนรายงานโครงงาน
ทำไมจะต้องมีการเขียนล่ะการเขียนก็คือการบันทึกข้อมูลถามว่าเราทำเราทำจริงไหมโอ๊ยวันเนี้ยฉันทำนู่นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ วันต่อไป ฉันก็ทำหนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดอ่าวันนี้จบแปด วันที่สามทำหนึ่งสองสามสี่ห้าจบห้า วันที่สี่หนึ่งสองสามจบสามพอวันที่หก ลืมไหม ลืมหรือไม่ลืม ลืมไหมว่าวันแรกทำอะไรบ้าง ลืม ครูยังลืมเลยว่าวันนี้ของสัปดาห์ที่แล้วครูทำอะไรอยู่ในเวลานี้ ทำอะไรวะ สอนบนอ หรือหลงห้องอีก
สอน
สอนอยู่ใช่ไหม
ใช่สอน
เอออย่างเงี้ยถ้ามันจำได้มันจบไหมคะจบแล้วใครมันจะไปจำทุกวันแล้วถ้าเกิดตอนบ่ายของสัปดาห์ที่แล้วครูเปิ้ลทำอะไร นึกก่อนนอนหรือเปล่าวะ จำไม่ได้
นั่งนั่งทำงาน
นั่งตรวจงานอยู่ตรงนู้น
ใช่
หรือเปล่าไม่รู้ถ้าวันไหนร่างกายไหวพีคงานเยอะนั่งตรวจงานแล้วก็นั่งคิดงานต่อแต่ถ้าวันไหนไม่ไหวจะบอกน้องๆเลยว่ากินข้าวเสร็จกู๊ดบาย ใครเดินขึ้นมาบอกเลยครูเปิ้ลไปไหนไม่รู้แต่ทุกคนรู้ว่าครูนอนหลับอยู่ในห้องนี้ตอนนี้ครูย้ายมานอนห้องนี้เพราะเนื่องจากห้องนี้มันว่าง ครูจะหลับเลยแล้วหลับลึกด้วย หลังจากนั้นใครถามก็ไม่รู้ครูเปิ้ลไปไหนไม่รู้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 เรื่องเลย น้องๆทุกคนก็น่ารักไม่รู้ไม่รู้พี่ไปไหนไม่รู้ไม่รู้แต่ทุกคนก็รู้ว่านอนอยู่ในห้อง ถูกไหมคะ ฮะ ผีหลอกอ่ะผีไม่หลอกแล้วได้ยินเสียงเปิดหน้าต่างแอด แค่นั้นแหละ ตอนนี้ ค่อนข้างจะหนักคณะคุณครูทำงานกันหนักหลายเรื่องพอสมควรเพราะว่าทุกวันศุกร์จะต้องรายงานการประชุม แล้วอย่าลืมนะเมื่อวานครูเกริ่นแล้วใช่ไหม ว่าอย่าให้มีห้องม สามทับ อี ขึ้นท็อปในห้องประชุมนะ เช่นผู้คำหยาบ สองแต่งกายไม่สุภาพ สามทรงผมผิดระเบียบเขาประกาศแล้วใช่ไหมเมื่อวานปนดไม่มาปนดรับทราบนะคะนโยบายท่านผู้อำนวยการสั่งมาแล้วว่าต้องตัดผมทรงอะไรคะ รองทรงสูงได้เท่านั้นกับหัวเกรียนคือหัวเกรียนเป็นมาตรฐานของเราแต่รองทรงสูงกรุณาไปศึกษานะอย่าบ้านนอกนะเดี๋ยวจะผิดระเบียบมานะคะขนาดของมิกตอนนี้มันยังไม่สูงเลยมันใหญ่ยาวไปแล้วเกินไปไม่ถูก นะคะ นะแล้วจะบอกว่าเขาเปลี่ยนนโยบายใหม่หลายๆอย่างอย่าบ้านนอกนะถามเพื่อนดูนะอ่ะพี่พี่น็อตพี่น็อต ตัดเลยเห็นไหมพอดูไอ้น็อตทีไรตัดทุกทีเลยโทรศัพท์ครู